หลังจากที่เราได้ติดตั้งและตั้งค่าเบื้องต้นในการใช้งาน Home Assistant บนบอร์ด Raspberry Pi สี่ กันไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ สำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาตั้งค่ากันต่อ โดยในส่วนแรกที่ผมจะพูดถึงนั้น คือการทำให้ Home Assistant สั่งให้พัดลมของตัวเคส Argon One ทำงาน โดยถ้าหากเพื่อนๆสังเกตดีๆ ก็จะพบว่าพัดลมของตัวบอร์ดนั้นไม่ได้หมุนอยู่ เนื่องจากพัดลมของเคสตัวนี้นั้นเป็นพัดลมแบบปรับรอบการทำงานได้ ดังนั้นจึงทำให้จำเป็นที่จะต้องมีการสั่งการจากตัวบอร์ด Raspberry Pi พัดลมถึงจะทำงานครับ โดยอันดับแรกเราจะต้องมาทำการติดตั้ง Add-on สำหรับเคสตัวนี้กันก่อน โดยหากพูดถึง Add-on ก็จะคล้ายๆกับส่วนขยายของ Home Assistant ที่จะช่วยเพิ่มความสามารถจาก service ต่างๆ ที่ทางผู้พัฒนาพัฒนาให้สามารถมารันร่วมกับตัว Home Assistant ได้ ซึ่งสำหรับ Add-on ของเคสตัวนี้นั้น เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องเพิ่ม Repository ก่อน ซึ่งสามารถทำได้โดยไปที่การตั้งค่า Add-on Add-on Store เลือกที่ปุ่ม สาม จุดด้านขวาบน เลือก Repository แล้วนำลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปนำไปวางทีละลิงก์ แล้วกด Add หลังจากทำการ Add ทั้งสองลิงก์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการ Restart Home Assistant หนึ่งครั้ง เพื่อให้ Add-on ที่เราเพิ่มเข้าไปนั้นปรากฏขึ้นมา ซึ่งเพื่อนๆจะพบกับ Add-on ที่มีชื่อว่า HasOS ไอ สแควร์ ซี Configurator และ Argon One Active Linear Cooling โดยเราจะมาเริ่มกันที่ Add-on ที่มีชื่อว่า HasOS ไอ สแควร์ ซี Configurator กันนะครับ โดย Add-on ตัวนี้มีหน้าที่ในการเปิดการใช้งาน ไอ สแควร์ ซี Interface ของตัวบอร์ด Raspberry Pi ที่รัน โอ เอส Home Assistant อยู่ เนื่องจากพัดลมของเคส Argon One นั้นใช้การควบคุมสื่อสารผ่านทาง Interface ไอ สแควร์ ซี จึงทำให้จำเป็นจะต้องเปิดการใช้งาน Interface นี้ก่อน โดยเมื่อกดเข้าไปแล้วให้ทำการกด Install ได้เลยครับ โดยหลังจากกด Install แล้วกด Start แล้ว
ให้ทำการรอประมาณ สามสิบ วินาที แล้ว
ทำการถอดปลั๊กจ่ายไฟตัวบอร์ด Raspberry Pi ออกได้ทันที รอ ห้า วินาที แล้วเสียบเข้าไปใหม่อีกหนึ่งครั้ง รอจนบอร์ด Raspberry Pi ติดขึ้นมา และ Home Assistant กลับมาทำงานอีกครั้ง แล้วให้ทำการถอดปลั๊กจ่ายไฟออกอีกหนึ่งครั้ง รออีก ห้า วินาที แล้วเสียบเข้าไปใหม่ เพียงเท่านี้เป็นอันเสร็จแล้วครับ เพื่อนๆสามารถกด Stop และ Uninstall Add-on ตัวนี้ออกไปได้เลยครับ ในอันดับต่อมาไปที่ Add-on Argon One Active Linear Cooling กันนะครับ ให้ทำการกด Install แล้วกด Start หลังจากกด Start แล้วไปที่หน้า Configuration เพื่อทำการตั้งค่าอุณหภูมิสูงสุดต่ำสุดของตัว ซี พี ยู โดยค่าเริ่มต้นนั้นจะมีใช้งานเป็นหน่วยฟาเรนไฮต์ กดเลือกที่ตัว C เพื่อใช้งานในหน่วยเซลเซียส แล้วปรับตั้งค่าอุณหภูมิได้เลยครับ โดยหากอุณหภูมิ Raspberry Pi ถึงค่าสูงสุดที่เราได้กำหนดไว้ พัดลมจะทำงานที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และหากอุณหภูมิถึงจุดต่ำสุดที่ได้กำหนดไว้ พัดลมก็จะทำงานที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยหากเป็นอุณหภูมิระหว่างสองค่านี้ ระบบก็จะนำค่าอุณหภูมิมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์เพื่อหาค่าความเร็วพัดลมที่เหมาะสม โดยหลังจากตั้งค่าทั้งหมดเสร็จแล้ว ก็สามารถกด Save ได้เลย หลังจากนั้นแนะนำให้ทำการ Restart Home Assistant อีกหนึ่งครั้ง เพียงเท่านี้พัดลมในตัวเคส Argon One ของเพื่อนๆ ก็จะทำงานแล้วนะครับ หัวข้อต่อมาคือ Add-on ที่เราจะใช้ในการแก้ไขไฟล์ระบบที่อยู่ในรูปแบบ text หรือตัวอักษร เนื่องจากบางฟังก์ชันของการใช้งาน Home Assistant นั้น หรือการปรับแต่งในบางรูปแบบ ยังจำเป็นที่จะต้องอาศัยการแก้ไขโค้ด หรือการตั้งค่าผ่านตัวอักษร จึงทำให้ Text Editor นั้นยังมีความสำคัญสำหรับ Home Assistant อยู่ โดยเราสามารถติดตั้ง Text Editor ใน Home Assistant สำหรับใช้งานได้ผ่านทาง Add-on โดยผมขอแนะนำเป็น Add-on ที่มีชื่อว่า Studio Code Server โดยสามารถติดตั้งได้โดยไปที่การตั้งค่า Add-on Add-on Store เลือก Add-on ที่มีชื่อว่า Studio Code Server แล้วกด Install ได้เลยครับ ก่อนทำการกด
Start
ผมแนะนำให้ทำการเปิดสวิตช์ที่เขียนว่า Show in Sidebar เพื่อเพิ่มความง่ายในการเข้าใช้งานด้วยนะครับ หลังจาก Add-on เริ่มการทำงานแล้ว ก็จะปรากฏชื่อขึ้นที่เมนูด้านซ้าย โดยเมื่อคลิกเข้าไปแล้ว ก็จะพบกับหน้าตา Text Editor ที่มีความคล้ายกับตัวโปรแกรม วี เอส Code นั่นเองครับ โดยจาก Text Editor นี้เพื่อนๆจะสามารถแก้ไขไฟล์ในระบบ Home Assistant ได้ทั้งหมด โดยในอนาคต ผมมั่นใจเลยครับว่าเพื่อนๆจะได้ใช้ Add-on ตัวนี้อย่างแน่นอนครับ และในหัวข้อต่อมา ในการที่เราจะทำให้ Home Assistant สามารถเข้าถึงได้จากนอกบ้าน ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับระบบ Smart Home ของเรา ให้ผู้ใช้งานสามารถสั่งการหรือรับการแจ้งเตือนเมื่อไม่ได้อยู่ที่บ้าน หรือความสามารถในการติดต่อสื่อสารกับบริการบางอย่าง ที่ต้องอาศัยเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ได้อยู่ในวงเครือข่ายเดียวกับเซิร์ฟเวอร์ Home Assistant ของเรา แต่วิธีการก็มีหลากหลายวิธีนะครับ ตั้งแต่ฟรีแต่ยุ่งยากอย่าง วี พี เอ็น ไปจนถึงเสียตังค์แต่สะดวกสบายอย่าง Nabu Casa โดยในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการแบบที่ง่ายที่สุดอย่าง Nabu Casa และซับซ้อนแต่ราคาถูกลงมาหน่อยอย่าง Cloudflare Tunnel กันนะครับ ในส่วนของการใช้งาน Nabu Casa สำหรับการเข้าถึง Home Assistant นั้น สามารถทำได้ง่ายมากๆเลยครับ ต่อไปที่การตั้งค่า Home Assistant Cloud โดยเมื่อเข้ามาแล้วจะพบกับหน้าล็อกอินของตัว Nabu Casa ให้เราคลิกที่เริ่มทดลองใช้ฟรี หนึ่ง เดือน ทาง Nabu Casa จะให้เราสมัครสร้างบัญชี โดยให้กรอกอีเมลและสร้าง password ซึ่งอีเมลและ password ที่เรากรอกไปนี้ เราจะต้องนำไปล็อกอินกับ Home Assistant ของเราอีกครั้ง เพื่อทำการเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ Home Assistant ของเราเข้ากับ Cloud ของ Nabu Casa โดยเมื่อกรอกเสร็จแล้ว กดเริ่มทดลองใช้ หลังจากนั้นไปที่อีเมลที่เรากรอกเมื่อสักครู่นี้ ให้มองหาอีเมลจาก Nabu Casa และกดลิงก์ยืนยันในอีเมลได้เลย ซึ่งหลังจากกดยืนยันแล้ว ให้กดล็อกอินเพื่อเข้าถึงแดชบอร์ดของ Nabu Casa ได้เลย หลังจากนั้นให้กลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ Home Assistant ของเรา กลับไปที่การตั้งค่า Home Assistant Cloud และใช้อีเมลและ password ที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้ล็อกอินหน้านี้ไปได้เลย โดยเมื่อล็อกอินเข้ามาได้แล้ว ก็จะพบกับหน้า Integration ต่างๆ ที่เราสามารถใช้ประโยชน์จาก Home Assistant Cloud ได้ ไม่ว่าจะเป็น Google Assistant จากทาง Google หรือว่า Alexa จากทาง Amazon นอกจากนี้ยังสามารถใช้งาน Webhook ผ่านทาง Home Assistant Cloud ได้ด้วย หลังจากที่เราได้ทำการล็อกอินเซิร์ฟเวอร์ Home Assistant ของเราเพื่อผูกเข้ากับ Home Assistant Cloud แล้ว กลับไปที่ Nabu Casa Dashboard อีกครั้ง ในส่วนของ Remote ยู ไอ ให้เรากด Connect ได้เลย เพื่อเข้าถึงเซิร์ฟเวอร์ Home Assistant ของเราผ่านทางลิงก์ของ Home Assistant Cloud แทน โดยลิงก์ที่ได้จะมีลักษณะเป็นตัวอักษรยาวๆ สามารถนำลิงก์นี้ไปผูกกับแอปพลิเคชัน Home Assistant ในโทรศัพท์สำหรับการเข้าถึง Home Assistant ผ่านเครือข่ายภายนอกบ้านอย่าง สี่จี หรือว่า ห้าจี ได้ และต่อมาในส่วนของ Cloudflare Tunnel ซึ่งเป็นบริการ Tunnel จากทาง Cloudflare ที่จะช่วยให้เราสามารถเข้าถึง Home Assistant ที่บ้านได้ โดยไม่ต้อง forward port หรือสร้าง วี พี เอ็น ให้วุ่นวาย พร้อมทั้งยังได้ เอช ที ที พี เอส เหมือนการใช้งานผ่าน Nabu Casa ให้เราไปเชื่อมต่อบริการของ Google ได้อย่างไร้ปัญหา โดยสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมีสำหรับการใช้งาน Cloudflare Tunnel นั่นคือตัวโดเมน เพราะว่า Cloudflare นั้นจะใช้โดเมนเป็นชื่อ Tunnel สำหรับการเข้าถึงตัวเซิร์ฟเวอร์ Home Assistant ของเรา โดยในปัจจุบันผู้ให้บริการจดโดเมนก็มีหลากหลายเจ้าให้ได้เลือกใช้งาน โดยผู้ให้บริการที่เราจะมาใช้งานกันในวันนี้คือ Hostinger โดยไปที่เว็บไซต์ hostinger dot com หลังจากนั้นทำการสมัครสมาชิก โดยกดที่ปุ่ม Login โดยสามารถเลือก Login โดยการสมัครบัญชีกับทางเว็บไซต์ หรือ Login ผ่านโซเชียลมีเดียก็ได้เช่นกัน โดยเมื่อ Login เข้ามาแล้ว จะพบกับหน้าค้นหาโดเมนที่เราต้องการจะใช้งาน โดยสามารถกรอกชื่อโดเมนที่ต้องการ ลงไปในช่องด้านล่าง แล้วกดค้นหาได้เลย โดยรอสักครู่หนึ่ง ทางเว็บไซต์ก็จะแสดงรายการโดเมนที่พร้อมให้เราจะใช้งานขึ้นมา โดยแต่ละโดเมนก็จะมีราคาที่แตกต่างกัน ตามแต่ละนามสกุล หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า dot นั่นเอง เราสามารถเลือกใช้งานได้ตามความต้องการ โดยที่อยากได้โดเมนราคาถูก แนะนำให้เลือก dot ที่มีตัวอักษรเยอะๆ เช่น dot cloud ที่ผมจะเลือกใช้ ซึ่งตกเพียงปีละ สี่สิบ บาทเท่านั้น โดยหากเราลองเลือกดูเป็น สอง ปีก็จะพบว่าราคาเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก เพราะราคา สี่สิบ กว่าบาทต่อปีนั้น เป็นราคาโปรโมชั่นนั่นเอง ถ้าหากเราต้องการอยากจะได้ราคาที่ถูกลงอีกครั้งหนึ่ง เราก็สามารถที่สมัครบัญชีใหม่มาจดได้ หลังจากนั้นก็ถือเป็นขั้นตอนของการชำระเงินให้เรียบร้อย โดยผมเลือกจ่ายผ่านทางบัตรวีซ่าโดนตัดบัตรไปทั้งสิ้น สี่สิบ กว่าบาท หลังจากชำระเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนของการลงทะเบียนโดเมน โดยเราจะได้กรอกประเทศที่อยู่อาศัย ประเภทผู้ใช้งาน ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ โดยเมื่อกรอกเสร็จแล้วก็สามารถกด continue ไปได้เลยครับ โดยเมื่อเข้ามาถึงหน้าแดชบอร์ดของ Hostinger แล้ว ก็จะพบกับการแจ้งเตือน ให้เราไปทำการยืนยันบัญชีอีเมลที่เราใช้ ก็ให้ไปทำการเปิดอีเมล แล้วกดลิงก์ที่ทาง Hostinger ส่งมาได้เลย โดยหลังจากกดลิงก์แล้ว กลับมาที่หน้าแดชบอร์ดของ Hostinger อีกครั้ง ก็จะพบว่าการแจ้งเตือนได้หายไปแล้วครับ อันดับต่อมาให้เพื่อนๆทำการสมัครการใช้งาน Cloudflare โดยไปที่เว็บไซต์ cloudflare dot com slash product slash tunnel โดยผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ โดยเมื่อเข้าไปแล้วก็ให้ทำการสมัคร โดยกดที่ปุ่ม Sign up ได้เลย โดยเมื่อเข้ามาที่หน้าแดชบอร์ดของ Cloudflare แล้ว ก็ให้ทำการเลือกที่เมนูด้านซ้ายบนที่ชื่อว่าเว็บไซต์ แล้วกด Add Site นำโดเมนที่เราจดมาจาก Hostinger ใส่ลงไปในช่องว่าง แล้วกด Add Site ได้เลยครับ ในหน้าต่อมาก็จะแสดงแผนการใช้งานตามราคา ให้เลื่อนลงไปด้านล่างสุด เพื่อเลือกแบบฟรี แล้วกด Continue ได้เลย ต่อมาเลือกที่เมนูด้านซ้ายที่ชื่อว่า ดี เอ็น เอส แล้วลงไปในส่วนของ Cloudflare Name Server จะเห็นว่ามี Name Server อยู่ สอง ชื่อ ให้ทำการคัดลอก Name Server ทั้ง สอง ชื่อ ไปใส่ยัง Hostinger โดยใน Hostinger นั้น ให้เลือกเมนูด้านซ้ายที่ชื่อว่า ดี เอ็น เอส slash name server และกดปุ่ม Change Name Server ติ๊กเลือกที่ Name Server แล้วนำ Name Server จาก Cloudflare ทั้ง สอง ชื่อไปใส่แทน ทั้ง Name Server ที่มีอยู่แล้วก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นกด Save ได้เลยครับ ต่อมาให้กลับไปที่ Home Assistant ของเรา ไปที่การตั้งค่า Add-on Add-on Store คลิกที่ปุ่ม สาม จุดทางด้านขวาบน เลือก Repository แล้วนำลิงก์ไปวาง แล้วกด Add โดยลิงก์ของ Repository นี้ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ หลังจากนั้นทำการ Restart Home Assistant หนึ่งครั้ง เพื่อให้ Add-on ที่เราเพิ่มเข้าไปใหม่ปรากฏขึ้นมา โดยเมื่อกลับไปที่ Add-on อีกครั้ง จะพบกับ Add-on ใหม่ที่มีชื่อว่า Cloudflare ให้เราทำการคลิกเข้าไปแล้วกด Install ได้เลยครับ โดยหลังจาก Install เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดเปิดสวิตช์ที่มีชื่อว่า Start on Boot เพื่อให้ตัว Add-on นี้เปิดการทำงานโดยอัตโนมัติเมื่อบอร์ดถูกเปิดหรือว่าถูก Restart และเปิดอีกสวิตช์ที่ชื่อว่า Watchdog เพื่อให้ตัว Add-on Reset การทำงานใหม่โดยอัตโนมัติเมื่อเกิดปัญหา ต่อมาไปที่หัวข้อ Configuration ของ Add-on Cloudflare ในช่อง External Home Assistant Hostname ให้ทำการใส่โดเมนที่เราจดไว้ แล้วกด Save หลังจากนั้นกลับไปที่หน้า Info แล้วกด Start เพื่อเริ่มการทำงานของ Cloudflare ได้เลยครับ โดยหากคลิกไปที่หน้า log ของตัว Cloudflare Add-on ก็จะพบกับลิงก์ที่ทาง Cloudflare นั้น ให้เราไปทำการ authorize ตัว Tunnel ที่เรากำลังสร้างขึ้นมาใหม่ โดยคัดลอกลิงก์นั้นนำไปวางในเบราว์เซอร์หน้าใหม่ ก็จะพบกับโดเมนที่เราจะทำการ authorize โดยคลิกที่โดเมนของเรา แล้วกด authorize ได้เลย สำหรับใครที่ขึ้นว่า fail to validate request hostname ก็ไม่ต้องตกใจไปครับ อาจจะต้องรอประมาณ สองถึงสาม นาที ให้ ดี เอ็น เอส อัปเดต name server ที่เราเข้าไปเปลี่ยนเมื่อสักครู่นี้ก่อน โดยเมื่อรอจนครบเวลาก็จะสามารถกด authorize ได้ หรือของใครที่ขึ้นว่า please verify your email ก็ให้ไปเปิดอีเมลที่ใช้สมัคร login Cloudflare แล้วหาอีเมลจากทาง Cloudflare เพื่อกดลิงก์ verify email ที่ Cloudflare ส่งมาให้ แล้วกลับมากด authorize ได้เลยครับ โดยเมื่อกด authorize ผ่านแล้ว ให้ลองเข้าถึง Home Assistant ผ่านโดเมนที่ได้จดขึ้นมา โดยเมื่อเข้าไปแล้วก็จะพบกับ สี่ร้อย bad request ซึ่งนั่นก็แปลว่า Cloudflare สามารถสร้าง Tunnel ในการเชื่อมต่อระหว่าง Home Assistant โดยใช้โดเมนที่เราจดขึ้นมาได้แล้วครับ และในการแก้ไขให้เราสามารถเข้าถึงหน้าแดชบอร์ดของ Home Assistant ได้ โดยไม่ติด สี่ร้อย bad request นั้น ให้ไปที่หัวข้อ documentation ของตัว Add-on Cloudflare แล้วคัดลอกคำสั่งในกล่องนำไปวางในไฟล์ configuration dot yaml โดยใช้ text editor ที่ถนัดได้เลยครับ หลังจากวางลงไปแล้ว ให้ทำการกด restart Home Assistant หนึ่งครั้ง โดยหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์ติดกลับขึ้นมาใหม่ ให้ลองเข้าถึง Home Assistant ดู โดยในครั้งนี้จะลองเข้าถึงผ่านโทรศัพท์มือถือที่ใช้สัญญาณ สี่จี แทน โดยเข้าถึงโดยใช้โดเมนที่ได้จดไว้ ก็จะพบว่าเราสามารถเข้าถึงหน้าล็อกอินของ Home Assistant ได้ตามปกติแล้วครับ เราสามารถจะใส่ username และ password เพื่อเข้าไปใช้งานได้เลย นอกจากนี้โดเมนที่ได้จาก Cloudflare ก็ยังมาพร้อมกับ เอช ที ที พี เอส ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับสำหรับการตั้งค่าตัว Home Assistant ให้พร้อมใช้งาน ตอนนี้ผมก็คิดว่า Home Assistant Server ของเพื่อนๆเนี่ยก็พร้อมจะใช้งานแล้วนะครับสำหรับในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะนำตัวเซนเซอร์หรือว่าสวิตช์อะไรมาเชื่อมต่อกับตัว Home Assistant ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ตอนนี้ Cytron Thailand กำลังมองหา maker หรือผู้ที่มีความสนใจด้านอิเล็กทรอนิกส์ ชอบทดลองหรือใช้งานสิ่งใหม่ๆ และมีไอเดียที่น่าสนใจที่อยากจะเล่าให้ทุกคนได้รู้ เหมือนกับผม เราต้องการคุณมาร่วมงานกับเรา ส่งเรซูเม่ของคุณมาตามอีเมลที่ขึ้นด้านล่างนี้ แล้วเจอกันนะครับ